เราจะมาเล่น Minecraft กันนะคะเราจะพาไปดูเซิร์ฟหนึ่งนะคะ เราเข้าไปเลยค่ะ ครั้งแรกนะคะที่แคสเกมให้ดูนะคะ หนังเสียงดังไปหน่อย นี่ค่ะ เซิร์ฟนี้นะคะ อันนี้เซิร์ฟที่สร้างเองนะคะ อันนั้นท่านผู้ชมอาจจะถามว่านะคืออะไรนะ อันนั้นคือแมวค่ะ คือได้ไอเดียมาจากพี่ขวัญเคนเคซี่นะคะ ส่วนนี้ก็คือ รูปปั้น อันนี้น้องซิตี้ค่ะ อันนี้ โหเห็นไหม นี่ก็จะเป็นพวกแลกของนะคะตกฟ้าแลกของ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เราต้องเข้าทางด้านบนนะคะ เข้าด้านล่างไม่ได้ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็เมื่อ ตอนประมาณ เย็นๆนะคะ ก็มาเล่นกับน้องซิตี้ค่ะ น้องซิตี้เขาก็แลกของไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หายไปแล้วนะคะ หายไปแล้วค่ะ นี่นะคะก็คือเจ้าของ แล้ว นี่คือที่เอ็มชาร์นะคะ พอน้องซิตี้ตกปลาเสร็จน้องซิตี้จะเอาไปเผาตรงด้านนู้นค่ะ แล้วก็จะมาแล้ว แล้วน้องซิตี้จะเอามาแลกกับหนูค่ะ จะพาไปตรงที่ทอดนะคะ แล้วก็ไปอ่านกฎกันนะคะ อ่านกฎในการเล่นกันนะคะ นี่นะคะที่เผานะคะ มันจะมีภาษาไทยอ่านอยู่นะคะ ว่าที่เผาบาร์นะคะ นี่คือกฎนะคะหนูจะอ่านให้ฟังนะคะ หนึ่งห้ามตีกัน แต่ถ้าแลกของเสร็จแล้ว พี ยู พี ได้ สอง ห้ามโกง สาม ถ้าจะแลกของกรุณาต่อแถว สี่ ห้ามลงนามเพราะว่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ ห้า แลกของเสร็จแล้วเลือกคนที่จะสู้ด้วย หก ห้ามพูดคำหยาบ เจ็ด ไม่ส่งเสียงดัง แปด สู้เสร็จแล้ว ก็เข้ามาช่วยงานในบ้าน เก้า ห้ามแทรกแถว สิบ ต้องเชื่อฟังเซฟตี้คนเดียว ก็คือหนูเองนะคะ ทำตามกฎด้วยนะคะ ห้ามผิดกฎละไม่งั้นถูกเตะออกจากเซิร์ฟ เลยนะ โอเคนะ อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ <coughs> แล้วหน่อยจะพา ไปดู นี่ไงนะคะ ไปดูสระน้ำกันนะคะ นี่นะคะสระน้ำมันก็จะเป็นพวกสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีชมพู สีขาว อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ที่จริงมันก็ถูกหมดนั่นแหละค่ะ อืม <coughs> โอ้ย <coughs> อันนี้นี่คือได้ไอเดียมาจากพี่ขวัญนะคะ แต่ว่า ของพี่ขวัญสวยกว่าค่ะ แต่อันนี้มันไม่ค่อยสวยหรอกนะคะ เนี่ยคือแมวตาเหล่ค่ะ <laughs> แมว อันนี้ก็คือลิ้นของแมวนะคะ มันห้อยออกมานะคะ นี่ค่ะ ของที่จะแลกนะคะ ก็จะมีป้าย ป้ายพวกนี้ก็คือ มันจะบอกว่า อะไร อะไรห้ามเอาปลาที่ติดอยู่เอามาแลกนะคะ แล้วก็มีเขียนว่าต้องเอาไปเผาก่อน ถ้ามันเป็นไอ้พวกปลาแบบนี้นะคะ ก็คือต้องเอาไปเผาค่ะ แล้วก็ปลา แซลมอนก็เผาได้นะคะ อย่างเช่นนี้ค่ะ ถ้ามันมีป้ายติดข้างๆก็คือมันต้องเผานะคะ เผาแล้วมันก็แลกได้ค่ะ อยากได้อะไร ถ้าสมมติเราอยากได้ชุดเกราะนะคะ แล้วก็เอาปลาเผาเสร็จแล้ว แล้วก็ ไปยืนบอกเขาว่าจะเอาชุดแบบไหนคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามันมี มันไม่ใช่มีแค่เสื้อนะคะ มันมีแบบชุดเกราะเต็มรูปแบบเลยค่ะ แบบหมวกเสื้อกางเกงรองเท้านะคะ แต่ว่า ถ้าแลกปลาตัวหนึ่งเผาไปแล้วก็จะได้ทีละอย่างค่ะ ส่วนดอกไม้พวกนี้ค่ะที่ประดับนะคะ ไม่ใช่แค่ประดับนะคะ ดอกไม้สีแดงเอาไว้แลกแอปเปิลธรรมดานะคะ ดอกไม้สีฟ้าค่ะ เอาไว้แลกธนูค่ะ ธนู enchant ร้อยเลยนะ เต็มร้อยเลยนะ เก่งมากเลยแหละ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือไม่ใช่ประดับเหมือนกันนะคะ เอามาเอาไว้ขุดหาเมล็ด seed ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอาไว้ขุดหาเมล็ด seed ค่ะ จะได้ เอามาแลกกับดาบหินได้ค่ะ เนี่ยพวกนี้ก็ต้องใช้ปลาปลากระเป้าค่ะ เพราะมันโหดค่ะ นะคะ แอปเปิลทองนี่ ก็ต้องใช้ปลาแซลมอนย่างนะคะ นี่
น้องทำงานเรียกพ่อแม่
อืม ไหนนะ ไม่ออกมา เออ นี่สวย <laughs> อืม อืม เฮ้สวย ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันใหม่